นี่ก็อยู่ในรายการ Note FC Channel ครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเบสบอลกันอีกแล้วโอ้กดเข้าไปเลยจุ๊บ ทุย เซตหน้าจอ ก็รอมันเข้าครับเบสบอลเบสบอล เราเข้าไปในมินิเกมเบสบอล ปุ๊บไม่ต้องสมัครอะไรนะครับ มันไม่สมัครเซิร์ฟ เอาผมจะสอนวิธีลง วิธีเอาเซิร์ฟนี้ก็แล้วกัน เอาเลยเหรอโน้ต นี่ผมจะเล่นด่านนี้จับปัดจับจับเออเขียวว่ะ เขียวว่ะ ไอ้เขียวว่ะ เขียวว่ะ มันยังไม่นับนะครับ มันยังไม่นับ เพื่อนสวัสดีเพื่อน เราเป็นยูทูบเบอร์นะเพื่อนยูทูบเบอร์นะเพื่อน เดี๋ยวแป๊บ ทำไมเขียนไม่ได้วะ มันเขียนไม่ได้อะ มาไปถึงแล้วก็ ผมกระโดดโคตรเสียเลยนะตอนผมเล่นเวอร์ชันนี้ล่ะ เพื่อนมันกระโดดไม่ได้ฮะ What the fuck เพื่อนเขาขึ้นได้ คอยดูเพื่อนมันขึ้นได้แต่มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ตายจอย เดี๋ยวมันเข้ามาครบ3คน2คน มีพีด้วยครับโอ้โห มีใส่แว่นตาด้วยอ้าว What the fuck เริ่ม4 รุม 1นะเพื่อน เริ่ม4 รุม 1แน่ถ้าเพื่อนไม่เข้ามา เข้ามาแล้วโอ้ยอุลตร้าแมนด้วยโอ้ โหอีหมี เขียวเฮ้ยคืออะไรวะ อาเบเอ็นเจ ว่าจังไดล่ะหมอว่าจังไดล่ะหมอไปแล้ว โน้ตเด็กเดินก็ดีแล้ว1-0ปรับไปแล้วไปแล้วไม่ยก เอิ่ม ตกตายเลย ตกตายเลย ตกตายแล้วตกตายแล้วตกตายเราสายต่อ เย้ ต่อบล็อกตรงกลางต่อบล็อกตรงกลาง ต่อ ต่อบล็อกตรงกลางต่อ แล้วก็แลกบล็อกแลกบล็อกไปแลกบล็อกไปแลกบล็อกไปไปไป รู้ว่าแลกบล็อก พูดอะไรนะ ว่าจังเลยเหรอหมอ แล้วก็ฟาดอีก ทีมันไปถึงตรงนั้นแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปแล้ว 3 4 5 4 10 5 10 6 17 18 19 ใช้บล็อกโคตรเยอะเลยกว่าจะไปถึงตรงกลาง ผ่านนี้ ผมจะให้ลิงก์เหรอผมให้ลิงก์ไม่เป็น ต้นไม้ <laughs> ตัวเองตกเดินไปเกียนเตียงเขาเฉยๆก็ตก โอ้ my goodness Oh my goodness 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 เพื่อนมึงต่ออย่างนี้ทำไมมันไม่มีเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปฏิโทโททั้งนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูมาแล้วกูมาเกียนเตียงเฉยๆอย่าฆ่ากูเลยกูมีพ่อแม่ กูเพิ่งเกิดมาใหม่ๆกูจะทุบเตียงมึงเหี้ย มาโดมาโดมาโดเลยก็ตาย ไม่นะ แล้วก็เดี๋ยวเลย ก็จะดีดีที่หน้า เบียดวอเบียดวอนะมึงเอ้ยอ่ะสองก่อนแล้วนี่วะ มาทำ pickaxe กันไงล่ะ แอคไปเลยอ่ะ ไปเลยเพื่อนบุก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  เอาบละเอาบละ
ไปก่อนนะ
เอาบละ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 เอาจังเลยล่ะจังเลยล่ะเอาจัง ไปแล้ว อุ้ยกูตก
อยากกินน้ำแข็งใสไหมเดี๋ยวหนูไปซื้อให้
จังได้ล่ะจังได้ล่ะจังได้ล่ะจังบ่ได้ละได้ล่ะจัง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 ได้ล่ะเตียงกูแตก
พี่หนูเล่นเกมแบบน่ากลัว
ไม่จังได้ล่ะจังได้ล่ะ
พี่หนูนั่ง เล่นเกมน่ากลัวจังเลย
ไม่ใช่เกมน่ากลัวหรอกเกมผีบ้า ไม่กูตาย เพื่อนกูตายเดียว แหลกโอกกระตุกกระตุกกระตุกหามึง เหี้ยเอ้ยแล้ว6 คน เพื่อนกูตาย2 คน 3 คนแล้วเหลือเพื่อนขึ้นเยี่ยวเพื่อนแล้วเราสู้สู้เพื่อนสู้ตายเพื่อนไม่อะไรขี่ควายดำสู้เพื่อ อ้าว
คนดีก็มี5 บาท คนปอก็มี52คนตีก็มีกระปั๊มคนตีก็มีชูตี คน
อะไรผมก็ไม่รู้ตัวนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตัวที่มันโหลด
คนปี
ไม่ใช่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 ตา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 
ขายกับกระดาษ
4 คูณ 4ด่านกอเล็กเช่ อันนี้เอาไปซื้อของครับพวกยศพวกอะไร โดดิโรดิโรดิโร ผมไม่มีอะไรจะพูดหรอก บางทีผมก็อาจจะเงียบไปหน่อยนะครับ เพราะผมเป็นคนเงียบ นี่ไงไอ้ที่มันมาตีเตียงผมไอ้นี่ มีแต่คนโหดๆเลย แต่กูนี่ไงไม่โหดอ่ะ งอกไปอีดอก กาฟิว เป็นแฟนคลับมึงนะป้าไป กูจะสร้างปราสาท ไม่ใช่ เอิม ยึดมึงใครจะเอาใครจะเอาใครจะเซิงใครจะเซิง รู้ไหมยังจะจำ รู้ไหมยังไม่ลืม ตรงนี้ยังมองยังเหงาเหงาเหลือเกินมีคน ในเมื่อที่มีผู้คนมากมาย ยิ่งเข้าใจเราไว้ เพียงกันเถอะ เย่ โอ้ โอ้ นี่ใครถึงกูได้กูให้เลย100 เพื่อนกูไม่ชอบให้มึงกันแบบนี้หรอกว่า นี่แล้วก็บล็อกทรายมาก็ อาจจะปัจจะ เอาบล็อกตรงนี้มาแล้วก็อุดอุดอุด อาจจะปะเจอบัดเจอเจอบัดเจอ อยากสิว่าไป
กองถ่ายที่นี่ จะไปเป็นมาลา
ไม่ใช่
จะไปกินบุฟเฟ่ต์
อยากกินบุฟเฟ่ต์แต่กลัวไม่คุ้มจะทำไงดีครับ
จะไปกินบุฟเฟ่ต์แต่กลัวไม่คุ้มจะทำอะไรดีครับ
ไม่บอก
ทำไมร้านเขาไม่เปิดเนี่ย เปิดหน้าซองหรือเปล่า
ให้มึงเอาบล็อกทรายกันดีกว่าเพื่อนกูบอก นี่วิธีการเตียงแบบ โล่งโล่งใจ นี่แล้วกูก็ นี่โชว์ตาตำรวจ นี่บอกให้ทุบเตียงกูได้ ผมบอกให้ทุบเตียงกูได้ ของเพื่อนกูกัน นี่กูจะเอาดาบ ไอ้ดาบที่แรงที่สุด กูมีเตียงที่หนาที่สุดในโลก โดดิโดดิโดดิโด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  โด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  โดโดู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  ตกตายเหี้ยเอ้ย ไอ้บ้ากะละมัง เอาอีก คุณค่าที่คุณคู่ควร อาจจะปะอะ เอิม ย่าโดดิโด ไอ้ ดิโดดิโดดิโด เอาอย่างนาแล้ว อย่าให้กูอย่างนี้นะ POL V Go ทอนใช่ไหม ไม่วะ กูรู้กูเรียนมา เฮ้ยอะ มึงจะเอาเหรอฮะมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมึงจะเอา ไม่เห็นโน้ตสายโหดแล้วมึง ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เพื่อนมึงได้ต่อบล็อกดีๆมาให้ จะปะจะปะจะอะจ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 ะ กูจะไปทุบเตียงสีเขียว อ้าว เอิมอาจจะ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 เอิมกูไม่เสียของเลย อ้าว13 นาทีแล้วโคตรนานเลย ผมเจ็บคอนะครับอาจจะมีเสียงแหบๆหน่อย แป๊บนะครับแป๊บ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่ เอา ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อความคิดใหม่ด้วยนะตัว ตะก่อยเอ๊บ
ไปละไป
โอ้